มีร่องรอยการบาดเจ็บขนาดนี้ไม่รู้ต้องผ่านอะไรมาขนาดไหนแต่ไม่รู้ว่าโยมจะผ่านอะไรมาสักเท่าไหร่แต่ก็เห็นโยมยังไม่ตายยังมีชีวิตยืนอยู่ได้แล้วก็ยังสวยงามในแบบของโยมด้วยนะเห็นต้นไม้ต้นนี้แล้วโยมมีร่องรอยการขีดการกรีดการฟันการแซะการแงะไม่รู้โดนมาเท่าไรแต่มันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ ชีวิตของบางคนก็คงจะเช่นเดียวกันมั่งโยมกว่าจะมายืนณจุดจุดนี้ได้โอ้โหไม่ทราบว่าโยมผ่านอะไรมามากมายขนาดไหนไม่รู้แต่มันยิ่งจะทําให้มีทักษะในการใช้ชีวิตมากขึ้น,นต้นนี้ก็เช่นเดียวกันเขาก็คงมีทักษะในการหลบปลีกเลี่ยงมันอาจจะดูบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดหรืออะไรยังไงก็ตามทีแต่ว่าก็ยังไม่ตายยังเห็นยังอยู่แล้วก็มีทักษะดีกวา่าอาจจะเก่งกวา่าต้นอื่นๆด้วยซ้ํา นะการทำแบบนี้อาจจะมีภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าต้นไม้ต้นอื่นด้วยซ้ําที่เขาเป็นลำต้นที่สมบูรณ์บางทีการแกล้งนะมันผ่านเชื้อโรคมาแล้วมันผ่านการถูกบีบคั้นมามากมายเกิดภูมิคุ้มกันในตัวนะก็คงเป็นต้นไม้ที่เติบโตได้สวยงามและเก่งกาดด้วยนะฉะนั้นไม่รู้หรอกว่าโยมผ่านอะไรไมาเยอะแต่วันนี้ชีวิตอาจจะดูเลอะเทอะหน่อยแต่ก็คงทำให้ชีวิต แข็งแกร่งขึ้นกว่าคนอื่นๆที่เขาไม่เคยโดนอะไรชีวิตอาจจะผ่านความตายแต่ก็ยังไม่ตายนะยังเห็นยืนหายใจอยู่ตรงนี้ขอจเจริญพรเป็นข้อคิดเตือนใจกับต้นไม้ต้นนี้